โอเคนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะมาดูขั้นตอนการสมัครแอปพลิเคชัน Lazada กันก่อนแล้วกันนะครับ หลังจากที่ทุกคนโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ก็มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ จะให้กดปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ หรือว่าปุ่มลงชื่อนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดคนที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือเป็นแบบนี้นะฮะหน้าตาแบบนี้ก็คือพร้อมซื้อของได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะสร้างรายได้นั่นเองนะครับสำหรับคนที่ เปิดแอปขึ้นมาแล้วหน้าตาเป็นแบบแรกนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ ให้ทำการกดลงชื่อก่อนนะครับ เพื่อที่จะลงทะเบียน ส่วนใหญ่ผมก็จะให้ลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ก็กรอกเบอร์โทรศัพท์เข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วพอขึ้นหน้านี้ก็ให้กดปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นก็เลือกนะครับตามข้อความที่เขาบอกอันนี้เป็นรถยนต์นะครับ ก็เลือก ช่องที่มีรถยนต์นะฮะจากนั้นกดถัดไปครับ หรือไม่ก็มาแบบนี้อีกก็กด นะครับ ตามที่เขาบอกนั่นแหละครับ แล้วก็กดยืนยันครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ รอรับ SMS แป๊บหนึ่งนะครับSMS มาแล้ว แล้วก็กรอกรหัส SMS ตามที่เขาส่งมาให้เลยนะครับ กดยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนตรงนี้ก็คือคุณก็ใส่ชื่อนะครับของคุณนะครับ แล้วก็กรอกอีเมลเพื่อยืนยันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เมื่อใส่อีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด ยืนยันนะครับ แล้วก็เขาก็จะส่งรหัสไปที่อีเมลอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นการยืนยันรอบที่2นะฮะ เราก็ใส่รหัสนะครับที่ได้รับจากทางอีเมลนะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นชื่อคุณแล้วนะครับ ว่าอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการสมัครที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กดปุ่มสีแดงก็มาสู่หน้าหลักนะครับ ถ้าเข้ามาแบบนี้เนี่ยนะครับ แปลว่าคุณสมัคร บัญชี Lazada เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้สมัครวิธีการที่จะเปิดสร้างรายได้นะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ เราจะมาสอนวิธีการสร้างบัญชีเพื่อที่จะ รับรายได้นะครับ หรือว่า Lazada Affiliate นะครับ ซึ่งมันก็จะอยู่ปุ่มที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับเนี่ยนะถ้าเป็น Android ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ